เฮ้ยทำไมมันฟุ้งฟิ้งมีจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บด้วย
อู
สวัสดี้ครับ
ยใส่ฟิลเตอร์
โอ้
ได้แสงเชียร์อีกโอ้ย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
อะไรนะฮะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเอกครับผม
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยอ่ะ
สวัสดีครับนายธีรพัฒน์นะครับสมชยานะฮะตอนนี้เรียนอยู่ที่มวสครับผมใช่ครับแต่งตัวไม่มีอะไรครับนอกจากสดครับ
พี่ลืมแท็กหนูใช่ไหม เสียหายนะ
จุดแล้ว
จุ วายก็คือมีคนเบิ่ง
นั่ง เอา นั่ง
นี่ไล่ผมไป
ไม่ได้ซื้ออย่าง
บ๊อบนพรัตน์ครับ รอๆคันบรอบแมนเด้อ
เที่ว่า นี่อย่างคือ ฟิลเตอร์ผมก็ใส่บ่เป็นเขาว่าในเฟซไหม
มี
เขาเจ้าเฮ็ดจังได
มันมีให้เลือกอยู่
ในมันดูตรงไหนครับ
มันอยู่หม้องนี้เมีย
ผมบ่เคยเลย
น้องเอจะมาฝากผลงานครับ
ก็เรียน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 
น้องเอบอกรับเพลงนี้เพลงสุดท้ายแล้วนะเหนื่อยว่างั้น
อันเนี้ยคือฟิลเตอร์แต่ว่าเราต้องเลื่อนดูว่าตัวไหนมันเข้ากับเรา
มาได้อีกมาได้อีก
ยังก็เขาเอิน รับกลางกองถ่ายครับเอมิลาผมมีคลิปหลุดอยู่น้อง
กลางอากาศ
น้องนอนโกน
กลางไกลกัน
นี่สวยไหมครับนางเอกผม ขึ้นกล้องมาก ดี ฝากผลงานหน่อย ปล่อยไปไหนนะเพลงนี้
เพลงไหนคะ
เพลงนี้แหละ ชื่อเพลงอะไร
เพลงเหน็บเปล่าค่ะ
ใครร้อง <laughs> โซดาภูมิ
โซดา โซดาบู
โซดาภูมิแต่ไม่บอกว่าฟีดใครเราเอาไว้เซอร์ไพรส์วันปล่อย
อ๋อมีฟีดด้วย
มีฟีดด้วย
ไม่หรอเสื้อไฟไม่ได้
ไม่แน่อาจจะลงเบื้องหลังพวกนี้ไม่เห็นหรอกไม่ได้เก็บไว้ นี่พระเอกครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมเอกนะครับ ครับผม
เอ้า มันกระสันโพด
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ MV เพลงเหนื่อยเปล่านะครับของโซดาภูมิ <laughs> ว่าเย่จะหัวยังไง
โนเบียร์แล้วอยากกินเบียร์แล้วอยากกินเบียร์
เนี่ย
เอาเบียร์ให้เราปังไงแล้วบอกได้
นี่ดิ
ผู้กำกับให้โคกผมเป็นคอเบียร์เอง
โฟมกับห่วงสุขภาพโต
โอ้แมนนะแมนผมต้องเดินทางครับผม
อายันโตบ่สำบาย
ไม่โคก แมนครับผม
เขาถามว่าพระเอกตีนี่ว่าซั่น
อะไรนะฮะ
พระเอกบ่นี่ซั่น
โอ้ยังอยู่ต้นสิเป็นพระเอกหมอลำเนี่ย
<laughs> นี่นางรองนางรองนางรองหน่อย
ว้าวตัว
ป้าโท
คนติดตาม300ไหมผมก็บอกคำว่าโมไม่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
เฉยๆเลย
มีอนิถาค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ นอกจากโสด
ผลงานล่าสุดนั่นผลงานล่าสุดอะไร
ผลงานล่าสุดเพลง เคยเล่นผลงานล่าสุดเล่น MV เพลงบักมุขี้ค่ะ
โอ้ย
ไม่บอก
นี่
เมื่อกี้ทำไมหันมาครับผมกลับ
โอ้ มึงด่ากูบ่เนี่ย
คือหันมาครับผมกลับเนี่ย
บ่เกี่ยวเด้อบ่ได้ถ่ายเด้อเพลงนี้
บักมุขี้
ผลงานเพลงเร็วๆนี้คือ เพลง
เหนื่อยเปล่า
โอ้แต่ละคนสู่ศิลปินกูบ่ฮู้จักซื้อเพลงจักคน
ของโซดาค่ะ
โซดายังเอา
โซดาภูมิ
ของโซดาภูมิ
แต่ไม่บอกว่าฟีดใคร
โซดา
แต่ไม่บอกว่าฟีดใครนะ ไม่บอกเพราะว่าหนูก็ไม่รู้
เอาหนูไม่เห็นตอนเขาซิงเหรอ
หนูไม่เห็น
ว้าย
หนูนอนหลับ
เสื้อไผ่แท้เอ๋ก็ไม่เห็นตอนเขาซิง
ไม่หลับค่ะ
ครับ
ก็ทั้งทุกคนไม่มีใครรู้ว่า หน้าเหมือนกระต่ายเลยค่ะ <laughs> อ๋อ น้องอีตุนนี่ไทยบ้านโคกไทยบ้านไอไทยบ้านไอ
หนูเหรอ
มันหลายคนเน้น
หนูนั่นแหละ
หนูใช่ไหม
เฮ้ยอย่าว่าเลย
อยู่
อ๋อจะรีบถ่ายเดี๋ยวเขาชิมาแต่
ร้องเพลงเปิดใจด้วย
อุ้ยหนูลอง
ตัวน้องเป็นสาวไงเจ้าของเพลงไม่ใช่เขาหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่กระแต
หนูหนักร้องเพลงไม่เป็นได
ว่างี้ไปทางอื่นแล้วด้วยนี่โอ้ยเนาะ
ไปไม่เกี่ยวดิ
พระเอกเป็นไงพระเอก
อะไรนะครับ วันนี้ก็
โสดไหมพระเอกโสดไหม
อะไรนะฮะ
โสดไหม
สวัสดีครับผมโปรทีม
พระเอกยังโสดนะครับรับจ้างเลียเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ สองนิ้วคือยัง
<laughs> โสดนะครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นผลงานแรกนะครับที่ร่วมงานกับพี่เอแล้วก็พี่มิมี่นะครับผมก็ตื่นเต้นมากครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
เสิร์ฟได้เลยครับพี่เสิร์ฟได้เลยครับ ตอนที่เราไม่ได้ใส่แมสเราตรวจกันแล้วนะครับไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้
ผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ
ผมไม่เป็นโควิดหรอกครับ ผมเป็นเอดส์ <laughs> ผมติดกับพระเอก
โอ้
ผมไปด้วยกัน
โอ้ตายตาย
<laughs> นางเอกนั่งใกล้ไม่อาจจะติดก็ได้ไม่ให้ติดกันทางลมหายใจไม่ว่าเอดส์
เฮ้ย
ไม่น่าติดเลย
บ่เกี่ยว บอกพระเอกมาเอาคาเทอม
ขอบคุณครับคาเทอร์โมมี่นะครับตอนนี้
โค้งหมดแล้ว
ใครที่เข้ามาดูแล้วฝากแชร์ด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับสำหรับIG นะครับ x underscore นะครับ ธีรพัฒน์นะ TEERAPAT นะครับ88นะครับผมแล้วก็ Facebook x ธีรพัฒน์นะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
นี่
นี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเล่นข่าวให้คู่นี้มีกระแสผมจะเล่นข่าวคู่พระเอกนางเอกก่อนเลยคอยดูข่าวพรุ่งนี้นะครับ
แล้วก็ โอ้ยังมาบอกฝากด้วยนะครับสำหรับวันที่20นะครับก็จะเป็น คู่ของพวกเราอีกนะครับเป็นอีกเพลงนึงนะครับของอีกค่ายหนึ่งนะครับก็ฝากด้วยนะครับ
อ่าฮะ ปังมากเลยใครเป็นเจ้าของค่ายนั้นบอกมาคุยกับผมก่อนเลยซิวนักแสดงผมไปทั้งสองเลยเนี่ย
ผม จำไม่ได้
<laughs> โอเค ยังไงก็ฝากด้วยนะครับวันที่21นี้นะครับซิงเกิลเต็ม MV เพลงใหม่เหนื่อยเปล่า ของน้องสุดาภูมิ featuring น้องมมมมมมมนะครับผมไม่บอกหรอกว่าเป็นใคร
เซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับ
ศิลปิน R&B เสียงไม่เหมือนใครร้องเพลงแปลกๆแต่ดังเคยมีเพลง100 ล้านวิวด้วย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพลงนี้นำแสดงโดยน้องเอ ก็ไม่รู้ว่าเอารถสปอร์ตมาจากน้องตีเราได้ขี่กันกี่ฉากเนี่ย <laughs> น้องเอไม่ได้ขับเลยพี่กลัวอันตรายด้วยนะครับกลัวน้องจะไม่ชินทาง ผมก็เลยไม่ได้ให้ขับแต่น้องได้นั่งถ่ายโดรนที่สวยชุดที่สวย ก็คือสวยเพลงนี้ ผมยิ่งย่านน้องแหล่อยู่น้องไปลุยงานมาเยอะผมคิดมากเลยจะเอาชุดนี้ให้น้องใส่ถ้าน้องแหล่ขึ้นมาแล้วผมจะถ่ายยังไง ก็จะเบิร์นยี่แหล่หน่อยดิ
ทำไม เห็นมีส่วนสิแบบไปท่ายฉากเป็นแม่บ้านเนี่ยสิเนาะแล้วก็ไปทุ่งนา
เอ็มนี้นี่ไฮโซ
สวยๆจ้ะ
มีอะไรจะฝากไหมพี่ลาฝากบอกทุกคนไหมว่าต่อให้คุณจะสวยหรือรวยแค่ไหนก็ไม่สามารถมัดใจผู้ชายเจ้าชู้ได้อยู่ดีเหมือนกับเอ็มวีนี้ใช่ไหม
เย้
โอ้โหสนใจนะ
โชว์มือ
<laughs> บอกตั้งบอกให้ซื้ออายันตัวจื้อข้ามมาเลย โอเคยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปถ่าย MV ซีนสุดท้ายต่อ เหลือซีนสุดท้ายแล้วสู้ๆชูช่องนิ้ว บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮะก็ถ่าย
ฝากแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีและขอบคุณค่ะ